เปิดตำนาน Big One Honda CB 1300 Super 4 จากจุดเริ่มต้นจนถึงวันสุดท้าย Honda CB 1300 Super 4 หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Big One รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตไฟกลมอีกหนึ่งรุ่นที่ถือเป็นรถในตำนานจากฝั่งญี่ปุ่น ซึ่งถูกลากขายมานานหลายปี โดยที่แทบไม่มีการปรับโฉมเลย จนเป็นเหมือนกับคุณปู่คู่บ้านคู่เมืองวงการสองล้อค่ายปีกนก แต่ด้วยความที่ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่คุณปู่จะอยู่กับเรา เราเลยจะขอพาทุกคนไปดูตำนานของรถรุ่นนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย ตำนานของ Honda Big One นั้นเริ่มต้นขึ้นในปี 1992 ค่ายปีกนกได้ทำการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตไฟกลมรุ่นใหญ่ภายใต้รหัส CB 1000 Super 4 ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำ 4 สูบเรียง ปริมาตรกระบอกสูบ 998 ซีซี ที่ยกมาจากรถสายสปอร์ตทัวริงในตำนานอีกรุ่นอย่าง CBR 1000F Hurricane ทางด้านชื่อเล่นของมันอย่าง Big One นั้นก็มีที่มาจากเครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียงขนาด 1 ลิตร ที่สามารถให้พละกำลังสูงสุดได้ 97 แรงม้า และแรงบิด 89 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่ามีขนาดใหญ่และแรงมากในยุคนั้น เพราะต้องอย่าลืมว่ารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตสายสนามที่ใช้ในการแข่งขัน World Superbike ในเวลานั้นยังใช้เครื่องยนต์ขนาด 750 ซีซีอยู่เลย ต่อมาในปี 1998 Big One ก็เริ่มบิ๊กยิ่งกว่าเดิม เนื่องจากได้รับเครื่องยนต์ลูกใหม่ขนาด 1,284 ซีซีที่ยกมาจากรถ cruiser สูบเรียงอย่าง Honda X4 พละกำลังสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็น 100 แรงม้า โดยที่พละกำลังและแรงบิดนั้นมาด้วยรอบที่ต่ำลงกว่าเดิม และทำการเปลี่ยนชื่อรหัสเป็น Honda CB 1300 Super 4 รุ่นแรกอย่างเป็นทางการ และจะเป็นชื่อที่อยู่คู่วงการไปอีกนานแสนนาน โดยรถร่างเครื่องใหญ่นั้นจะได้รับการปรับโฉมครั้งแรกในปี 2003 โดยมันได้ทำการเปลี่ยนแฟริ่งรอบคันเป็นของใหม่ทุกชิ้น ส่วนทรงของตัวรถดูมีความสปอร์ตกระฉับกระเฉงมากกว่าเดิม เปลี่ยนจากการจ่ายน้ำมันด้วยคาร์บูเรเตอร์เป็นหัวฉีด และยังสามารถลดน้ำหนักตัวไปได้ถึง 20 กิโลกรัม แต่คนทั่วไปก็คงจะแยกไม่ออกว่ามันต่างจากรถรุ่นเดิมตรงไหนบ้าง ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือหน้าตาของเครื่องยนต์ ซึ่งในรถรุ่นนี้จะทำการนำเอาครีบระบายความร้อนด้านข้างของตัวเครื่องยนต์ออกไป เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์แบบเรียบเหมือนกับเครื่องระบายความร้อนด้วยน้ำตามปกติ ถัดมาในปี 2005 ค่ายปีกนกได้ทำการเพิ่มตัวเลือกใหม่ให้สายทัวริงโดยการเพิ่ม CB 1300S Bodior ที่ทำการติดตั้งแฟริ่งบังลมครึ่งตัวเข้าไป ซึ่งชื่อดังกล่าวก็มีที่มาจากการแข่งขันมอเตอร์ไซค์แบบอึดถึกทน 24 ชั่วโมง Bol d'Or ในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งพวกเราก็น่าจะคุ้นชินกับรถหน้าตาแบบนี้ในฐานะรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจญี่ปุ่นที่ถูกใช้มาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาตัวรถได้รับการปรับโฉมเล็กน้อยในปี 2010 และอีกครั้งในปี 2014 และครั้งนี้น่าจะเป็นการปรับโฉมด้านรูปลักษณ์ครั้งใหญ่ที่สุดของมัน ถึงอย่างนั้นแน่นอนว่าหน้าตารูปลักษณ์ภายนอกก็แทบไม่มีความแตกต่างออกไปจากเดิม แต่ถ้า Honda สามารถลากขายรถรุ่นเดิมด้วยหน้าตาแบบเดิมมาได้นานขนาดนี้ เราคิดว่าหน้าตาก็คงไม่ใช่ปัญหาสำหรับมัน และแล้วก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิตคุณปู่ในปี 2018 ค่ายปีกนกได้ทำการเปิดตัวรถรุ่นสเปคแน่นอย่าง CB 1300 Super 4 SP และ CB 1300 Super Bodior SP ที่ทำการติดตั้งระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวตั้ง และด้านหลังแบบสปริงคู่พร้อม sub tank จาก Öhlins ในส่วนของคาลิเปอร์เบรกก็นำมาจาก Brembo ซึ่งถือเป็นรถที่สเปคแน่นที่สุดในตระกูล Big One นอกจากนี้รถในโฉมล่าสุดนี้ก็ได้ทำการติดตั้งระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ LED เพิ่มพละกำลังเครื่องยนต์สูงสุดเป็น 109 แรงม้า และต่อมาในปี 2021 ก็ได้มีการเพิ่มคันเร่งไฟฟ้า โหมดการขับขี่ และ Cruise Control เข้ามาเสริม โดยอุปกรณ์พื้นฐานที่ว่านี้จะทำการติดตั้งไปในรถรุ่นมาตรฐานเช่นเดียวกัน และสุดท้ายคือในปี 2025 ค่ายปีกนกได้ทำการเปิดตัวรถรุ่นส่งท้ายเพื่อปิดตำนาน Big One ด้วย CB 1300 Super 4 และ Super Bodior SP Final Edition ที่มาพร้อมกับชุดสีแบบเดียวกับ Big One รุ่นแรก แต่ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายที่รถรุ่นพิเศษนี้น่าจะมีจำหน่ายแค่ในญี่ปุ่นเท่านั้น เราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าในอนาคตค่ายปีกนกจะทำการสานต่อตำนานของ Big One นี้ด้วยรถรุ่นใหม่หรือไม่
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย